เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม BewzXD นะครับซึ่งในวันนี้อยู่ในเกม Anime Champions Simulator นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนในการอัพดาวตัวละครนั่นเองนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการอัพดาวตัวละครเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมเราต้องใช้ตัวละคร Mythic กี่ตัวนะโอเคแต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าในการอัพตัวละครสองดาวเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมีตัวละคร Mythic หนึ่งดาวที่เราต้องการจะอัพเป็นสองดาวก่อนนะครับแต่ว่าผมจะมาทำตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่แบบว่าที่มันยังเป็นตัวปกติอยู่นะซึ่งก็ผมก็ได้เตรียมตัวละคร Mythic เซริสึไว้นะประมาณยี่สิบกว่าตัวได้นะครับผมเพราะว่ามันใช้เยอะมากนะแต่ว่าคงไม่ถึงขั้นที่แบบว่าใช้หมดหรอกแต่ว่าผมก็เตรียมมาเผื่อนะครับแล้วก็สำหรับในการทำตัวละครสองดาวเนี่ยทำได้เฉพาะระดับ Mythic เท่านั้นนะครับผมระดับ Legend ก็จะได้แค่หนึ่งดาวนะเนี่ยนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นเซริสึสองดาวนะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมส่วนตรงชื่อเนี่ยก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นปีกอย่างนี้ด้วยนะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสองดาวโอเคนะครับพูดถึงแล้วเราก็มาทำกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องมาที่ Champion City ตรงนี้นะครับผม เป็นเมืองแรกนะ แล้วเราก็มาที่เอ่อตรง machine ตรงนี้นะครับผมถ้าใครหาไม่เจอก็อยู่แถวๆเอ่อรีโลนะ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับจะเป็นการใช้แบบว่าอัพตัวละครหนึ่งดาวนะครับผมอ่าอย่างเช่นผมจะใช้ตัวนี้นะเห็นไหมครับว่ามันจะให้ใช้เอ่อวัตถุดิบสิบอย่างนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครปกตินะหนึ่งตัว อ่า ซึ่งไอ้วัตถุดิบเนี้ยหาจากไหนนะครับก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งในการที่เราจะทำ Mythic หนึ่งดาวเราก็ต้องใช้ตัว Mythic ในการย่อยนะครับ อ่าผมก็จะย่อยเป็นตัวนี้นะ ซึ่ง Mythic หนึ่งตัวก็จะย่อยวัตถุดิบได้ห้าชิ้นนะครับผมอ่า ฉะนั้นเราต้องย่อยสองตัวนะ โอเค หลังจากนั้น เราก็เลือกตัวที่เราต้องการที่อัพเป็นหนึ่งดาวนะครับผมแล้วก็เลือกนะ แล้วก็เลือกตัว Mythic อะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วก็กด select ไป อ่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้วัตถุดิบเราพร้อมแล้วแล้วก็กด convert เลยนะครับขั้นตอนแรกก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในการอัพเป็นหนึ่งดาวนะครับสังเกตว่าจะมีดาวตรงนี้มาเพิ่มอีกดวงหนึ่งนะ อ่าโอเค แล้วจากนั้นในการทำเป็นสองดาวทำยังไงนะครับอ่ามาตรงตู้นี้เลยนะ ซึ่งในการปลดล็อกตรงนี้เราต้องมี ดี พี เอส ประมาณ ห้าแสน นะครับผมมันจะมีที่กั้นอยู่ตรงนี้นะตอนแรก แล้วเราต้องใช้ตังค์ในการปลดล็อกเครื่องเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยล้านนะครับผมซึ่งพอเราทำตามเงื่อนไขที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกไอ้ตู้นี้ได้นะครับผม โอเคซึ่งไอ้ตู้นี้เราก็ต้องเลือกเป็น Mythic ที่มีหนึ่งดาวนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมแต่ว่าตู้นี้เนี่ยจะใช้วัตถุดิบทั้งหมดห้าสิบชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ Mythic ปกติเนี่ยสองตัวนะครับซึ่งบอกเลยว่าใช้วัตถุดิบเยอะมากนะครับอย่างเช่นไอเนี้ยห้าสิบชิ้นเนี่ยก็ล่อไป Mythic ประมาณสิบตัวแล้วนะครับไหนจะไอสองตัวที่ต้องใส่มาอีกก็เป็นสองตัวแล้วนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยในการทำเป็นสองดาวต้องใช้ทั้งหมดสิบสองตัวนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วเราก็มาย่อยวัตถุดิบกันเลยนะครับ ซึ่งในการย่อยวัตถุดิบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกันก็ได้นะครับผม ขอแค่เป็น mythic นะ แต่ว่าในการที่เราต้องใช้อัพบอกว่าขึ้นดาวอย่างเงี้ยต้องใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ย่อยทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราจะมาอัพสองดาวกันเลยนะครับ อ่า เราก็เลือกตัวหนึ่งดาวที่เรามีนะ ที่ผมอัพมาเมื่อกี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เป็น mythic อีกสองตัวนะ โอเค พอวัตถุดิบเราครบแล้วเนี่ยเราก็กด convert ไปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ อ่า สังเกตได้ว่าตรงชื่อก็จะมีปีกนะครับ แล้วก็ mythic ก็จะขึ้นเป็นสองดาวแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการอัพตัวละคร mythic เป็นสองดาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ